And the kid love the sick present homie น้องยาเจ้า
Sean on the beat.
เบสิกนะ โอเค Yo I'm Ton young Flow เป็นเด็กบ้านนอก เป็นเด็กบ้านนอก มาจากนครพนม สู่เขตแดนสยาม นี่แหละบ้านผม ที่อีสานที่ได้เรียนมา เด็กบ้านนอกเนี่ยตาสีตาสามาตั้งแต่น้อย มีแค่กระเป๋าเท่านั้นที่ยังเดินตามฝันเข้ามากรุงเทพหาเงินกันเพียงนั้น ผ่านไปปีหนึ่ง ผ่านไปปีหนึ่ง ผ่านปีหนึ่งแล้วมันเริ่มตก เริ่มซก เริ่มเศร้า เริ่มลุกเข้าไป มันเริ่มจะหนัก เพราะอังสีแสงสีเสียงที่นี่แหละที่มันต้อง อารมณ์ที่มีมันเริ่มจะจมไป อารมณ์ที่มีเธอรวม เธอได้เริ่ม เธอได้รวม เริ่มติด เริ่มลม เริ่มติด เริ่มลม เริ่มจนเริ่มเพลินติดไปเป็นละอีกปีเลยละอีกปี กูยังไม่พอที่บอกจะพอ กูไม่เคยจะพัก บอกจะพอ ไม่ได้เคยจะพอ จะไม่เคยจะเผา จะไม่เคยจะเผา ไอ้สัตว์ไม่ใช่เอากับเอา เอากับเอา เอาแม่งทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วคนเขามองติดลบ ใครจะสนเรา กูไม่สนหรอกว่ากูยังคงทำอยู่ ยังอยู่ ยังอยู่ มันอาจจะมีสักวันที่กูจะเปลี่ยนไป มันอาจจะมีสักวันที่กูจะเปลี่ยนไป ยังคงมาเป็นเด็กบ้านนอก ยังคงเป็นเด็กบ้านนอก ลืมไปตอนแรกกูว่าจะแรปแบบเบสิก สัตว์เอ้ยจัดมาสักพุ่งจับพุ่งสับ ก็กูแรปแบบนี้ไง แป๊บแป๊บแป๊บ ได้ของมันเบรกแป๊บ เริ่มว่าจะแรปแบบเบสิก ต้องเบรกก่อน ต้องเบรกก่อน ต้องพักก่อน ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้ ที่พูดจะทำไม่ได้ มันทำไม่ได้ ทำไม่ได้ ทำไม่ได้ แต่จริงๆก็อยากจะแรปเบสิกได้ไหมนะ ขอแป๊บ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  หรือแวบแวบ จะวิบหรือแวบ จะวิบหรือแวบ จะ in the keep the cash the keep the fact จะไม่มี back ไม่มีดอก keep the fake และยังคงแรป และยังคงแรป ไม่มีดอกหลุดเทรนด์ ตั้งแต่เด็กบ้านนอก กูยังคงศึกษามาเนิ่นนาน กว่าจะเป็น กว่าจะทำได้ มันไม่ง่าย มันไม่ง่าย แต่ละปีที่กูต้องผ่าน แต่ละปีที่กูต้องข้าม กูต้องขึ้น และกูต้องยืนในจุดที่ยืน และยืนยังว่า ยืนยังได้ โคตรยังได้ โคตรได้ ฟีลที่มีตอนกูแรปก็เหมือนที่พุ่งออกไป เหมือนมีหกที่มันไม่ต้องคิดอะไร ไม่ต้องสนใคร เหมือนอยู่ในสตูดิโอ โอ้ โทษทีถ้าเกิดว่าเสียงของผมส่งไปรบกวนใคร คนคงทีว่าผมน่ะเพลินไปแค่อารมณ์ของพี่เท่านั้น จับผิดก็ผมเป็นเด็กบ้านนอก มาจากอีสาน สู่เขตแดนสยาม ที่ผมมานั่นละถิ่นอีสาน นครพนมและบ้านผม บางทีก็อยากจะกลับไปเกิดเพื่อแก้ตัวใหม่ ยกสองมือพนม กราบที่คู่กับให้พ่อแม่ที่ว่าอุปการะมา นะผิดไปมากนะพลาดไปมาก ก็ผมมันซวย เฮ็ดแนวใดได้ให้ดีๆ ที่ยื่นมาให้เขาบ่เอา ให้บ่เอา มันก็โพดโพดอกว่าชั่วสมานี่แหละนะ ข้อยนี่แหละ นี่แหละมันน่ะชั่วโพด บ่อยากสิเว้าดอก แม่งเฮ็ดหยังวะ แต่ละมื้อมื้อนี่แม่งเอ้ย บ่อยากสิเว้า บ่อยากสิเว้า อย่างน้อยกูยังทำงานหาเงินอยู่